ช่วงปลายฤดูฝนถือเป็นช่วงเวลาของพริกไทยสดใหม่ รสชาติกำลังดีไม่เผ็ดฉุนมาก เหมาะสำหรับนำมาปรุงเมนูน้ำพริกพริกไทย กินกันในครัวเรือน แหล่งปลูกพริกไทยที่สำคัญแห่งหนึ่งคือจังหวัดตรัง เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ในชื่อของตรังเพปเปอร์ ในฐานะพริกไทยคุณภาพดี มีการส่งออกไปยุโรปมานานกว่าร้อยปี ปัจจุบันพริกไทยตรังพันธุ์ปะเหลียน ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดตรัง
ในพูดถึงน้ำพริกพริกไทยเนี่ยครับก็กินมาตั้งแต่เด็กแล้วครับก็มีมีลักษณะที่แบบลักษณะสีดำๆนะฮะครับแล้วก็กินแล้วมันมันไม่ได้เผ็ดมากครับแล้วก็มันอร่อยน้ำพริกพริกไทยเนี่ยครับเราจะเอาเฉพาะพริกไทยที่มีผลที่ยังไม่เข้าสีแดงบีบยังไม่แตกครับมันเลยทำให้มันมีความหอมแล้วก็เผ็ดร้อนได้ดีครับ
วัตถุดิบในการทำน้ำพริกพริกไทยสด เน้นสิ่งที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น ทั้งกะปิตรัง กุ้งแห้งสีเกาและน้ำตาลปี๊บ โขลกให้เข้ากัน กินกับผักแหนมที่มีตามฤดูกาล น้ำพริกพริกไทยเป็นน้ำพริกที่กินได้กับผักทุกชนิด หากลองชิมใหม่ๆจะได้กลิ่นหอมอ่อนๆของพริกไทย รสเผ็ดไม่มาก แต่ยิ่งกินมากขึ้น ความเผ็ดร้อนจะเพิ่มขึ้นทวีคูณ จนยากจะลืมความหอมอร่อย เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบอาหารรสจัดจ้าน
พริกไทยตรังเนี่ยมีกลิ่นหอมแล้วก็รสเผ็ดร้อนที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาครับ เพราะว่าการเผ็ดร้อนของเขาเนี่ยเขาจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆครับส่วนเวลาสุกก็จะเป็นสีแดงนะพอเป็นสีแดงเนี่ยก็จะมีมีสารที่เป็นไลโคปีนหรือว่าวิตามินเออยู่ครับแต่ในขณะที่พริกไทย พันธุ์อื่นเนี่ยครับบางครั้งเนี่ยสุกก็จะเป็นสีส้ม
พริกไทยเป็นสินค้าส่งออกสำคัญของไทยมาตั้งแต่สมัยอยุธยา แหล่งปลูกสำคัญอีกแห่งอยู่ที่จันทบุรี นิยมปลูกพันธุ์คุชชิ่งหรือพันธุ์สารวักจากมาเลเซีย ส่วนพันธุ์ซีลอนจากศรีลังกาซึ่งเม็ดใหญ่และรวงยาวกว่า นิยมใช้พริกไทยอ่อนใส่ในอาหาร
พริกไทยที่บริโภคในประเทศไทยเราเลยเนี่ยเราเรียกง่ายๆว่าเป็นพริกไทยแห้งกับพริกไทยอ่อน พริกไทยแห้งก็จะเป็นพวกพริกไทยดำพริกไทยขาวพริกไทยป่นพวกนี้คือเอามาทำเป็นพริกแห้งก่อนที่จะมาแปรรูปนะฮะ ส่วนอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือพันธุ์ซีลอนมีคุณสมบัติเหมาะสำหรับทำพริกไทยอ่อน รสชาติจะไม่เผ็ดมากทำในอาหารก็จะโอเคแต่พันธุ์นี้ไม่เหมาะสำหรับที่จะทำพริกแห้งเพราะว่าทำแห้งเสร็จแล้วน้ำหนักจะเบาแล้วความหอมความเผ็ดจะน้อยกว่า
ยาแผนโบราณของจีน อินเดียรวมถึงไทย นิยมนำพริกไทยเป็นส่วนประกอบ ใช้เป็นยาขับลม ขับเหงื่อ หรือแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ในงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย จังหวัดสงขลา ยังตรวจพบกรดแกมมาไลโนเลอิก ในพริกไทยตรัง ซึ่งมีสรรพคุณช่วยสลายลิ่มเลือดในสมอง พริกไทยเป็นเครื่องเทศและสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมฉุน รสชาติเผ็ดร้อน เป็นส่วนประกอบสำคัญในการปรุงอาหารที่มีติดห้องครัวในทั่วทุกมุมโลก อีกทั้งยังเป็นเครื่องยาสำคัญของผู้คนมายาวนาน